นี่ครับ แกะออกแล้วครับ น่ากินครับ หวานฉ่ำแน่นอนครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมวิธีการเลือกส้มโอครับ ว่าให้มันกินแซ่บกินหวาน จะเลือกจั่งใดครับ มาเบิ่งกันครับ วิธีการเลือกครับ นี่ครับ เบิ่งง่ายๆ ครับ คือสองลูกครับ คือวิธีการเลือกมันจะเลือกได้หลายแบบครับ วิธีการเลือกในวันนี้คือ ผมได้มาจากชาวสวนครับ เพิ่นบอกมาครับว่าวิธีเบิ่งการเลือกเอามากินให้มันหวานน้ำ <coughs> เยอะ เฮามีวิธีเบิ่งกันจั่งใดครับ หนึ่งครับ เบิ่งง่ายๆ คือเบิ่งก้นมันนี่ครับ ครับ ก้น ถ้าลูกที่มันพร้อมกินได้ครับ เวลาเฮากดก้นมันนี่ มันจะนุ่มมือครับ นี่ครับ กดเข้าไป มันจะนุ่มครับ ถ้ามันบ่ทันสุกนี่ มันจะแข็งครับ เวลาเฮากดลงมา แข็ง นี่คือสุกพร้อมกินแล้วครับนี่ ระหว่างสองลูกนี่ สุกหมดทุกลูกครับ กดเข้าไปนุ่มครับ เบิ่งกันได้ง่ายๆ ครับ ต่อมาคือเบิ่งตรงที่ขวนมันนี่ครับ ระหว่างตามันนี่ คือหม่องที่มันเป็นน้ำมัน เวลาเฮาบีบมันจะออกเป็นน้ำมันออกมาครับ คือมันจะเรียบครับ มันเรียบเป็นตาเรียบๆ ครับ ถ้ามันบ่เรียบนี่คือมันบ่ทันพร้อมกินครับ มันเรียบนี่แบบนี้คือพร้อมกินครับ กินมันจะหวานครับ บ่ขม ถ้ามันบ่แก่นี่มันจะขมครับ คือวิธีการเบิ่งกันง่ายๆ ครับ นี่ครับ มันจะออกสีจะเป็นสีเหลืองครับ ปกติถ้ามันบ่แก่มันจะเป็นสีเขียวครับ นี่คือมันออกเป็นสีเหลืองแล้วครับ คือเลือกง่ายๆ ครับ คือก่อนเฮาจะปิดมาจากต้นมันก็คือเบิ่งนี่นะครับ สังเกตเบิ่ง คือมันจะเต็มเบิดครับ ถ้ามันพร้อมกิน สีมันก็ออกเหลืองแล้วครับ ต่อมาคือเบิ่งนี่ครับ เบิ่งข้าง ถ้ามันบ่สุกนี่ มันจะบ่ละเอียดครับ มันจะเป็นหลุมเป็นหลุมระหว่างข้าง มันจะบ่ละเอียด อันนี้มันพร้อมกินคือมันละเอียดครับ ลูบไปละเอียดเจี๊ยบ ระหว่างลูกนี่ก็คือกันครับ คือพร้อมกินคือกัน หวานครับนี่ คือมันสุกแท้แล้วครับ เลือกกันได้ง่ายๆ ครับ คือการเลือกหมากส้มโอครับ ถ้าเลือกบ่เป็นนี่ก็คือบ่หวานครับ ขม มันจะเกี่ยวกับผู้เลือกมาจากต้นมันนั่นแหละครับนี่ อันนี้ระหว่างนี่มันสุกเบิดซุลูกครับ คือเพิ่นเลือกมาดีแล้วครับนี่ พอเฮาไปเลือกซื้อจากพ่อค้าแม่ค้า เฮาก็เลือกคือกันนะครับ ถ้าได้ลูกแบบนี้ครับนี่ มันจะยิ่งจะหวานกว่ากันครับ เพราะว่ามันละเอียดกว่ากันครับ ต้องให้ผิวของเปลือกให้ละเอียดครับ ครับ ต่อมาคือสังเกตได้ง่ายๆ ครับ ให้เฮาสังเกตเบิ่ง หาลูกโทกันนี่ ลูกใดหนักกว่านี่ ยิ่งหวานครับนี่ ถ้าลูกใดมีน้ำหนักหลาย ถ้ามันบ่ทันพร้อมกินมันจะเบาครับ เพราะว่าน้ำอยู่ในเนื้อของส้มโอนี่ มันจะบ่หลายครับ ถ้ามันสุกพร้อมกินนี่ น้ำมันจะหลายครับ เวลาเฮากินมันจะหวานนำน้ำมันครับ ถ้ามีน้ำหนักหลาย นี่ครับ คือระหว่าง ลูกนี้จะหนักครับนี่ ลูกที่เปลือกหัวสีดำๆ จักหน่อย จะมีน้ำหนักหลาย ความหวานน่าจะหวานครับ คือพอเฮาเอามานี่ ในกรณีที่เฮาเก็บมาจากต้นมันนี่ ต้องเอามาไว้ก่อน 7 มื้อครับ จั่งกิน 5 มื้อถึง 7 มื้อ มันจะหวานครับ ถ้าบ่เอาไว้บ่ถึง 5 มื้อหรือ 7 มื้อ มันจะบ่ค่อยหวานครับ แต่ว่ามันก็แซ่บคือกันล่ะ มันก็บ่หวานครับ บ่หวานส่ำที่มันส่ำ ว่าง่ายๆ ส่ำว่าบ่มไว้นะครับ ถ้าบ่มไว้มันจะหวาน เฮาซื้อมานี่ ซื้อมาจากพ่อค้าแม่ค้า เวลาบ่นาน กินบ่เบิดง่ายก็ดีคือกันครับ มันจะยิ่งหวานไปหน้าครับ เพราะว่าน้ำมันจะหลายอยู่ในหน่วยมันนี่แหละครับ ดีกว่าเฮากินโลด บ่แม่นว่าได้มาอยากกินโลดก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าถ้าเฮาเก็บไว้หลายมื้อก็ดีคือกัน มันถึงจะได้หวานขึ้นอีกครับ เฮาสังเกตเบิ่งนี่ครับ สังเกตได้ง่ายๆ เลย ถ้ามันบ่สุกนี่คือ ระหว่างตามันนี่ ระหว่างท่อน้ำมันมันนี่ น้ำมันหอมระเหยของมัน มันจะขรุขระครับ มันจะบ่เรียบ จะบ่เรียบแบบนี้ คือบ่สุกครับ บ่สุกแท้แน่นอน ถ้ามันเป็นผิวเปลือกของมันหยาบๆ คือบ่สุกครับ นี่มันสุกแล้วครับนี่ พร้อมกินอยู่แล้ว ระหว่างสองลูกนี่ พร้อมกินเบิดทุกลูกครับ เดี๋ยวต่อไปจะแกะให้เบิ่งครับ ครับ คือตอนนี้ลอกบักส้มโอครับ นี่ครับ แกะออกแล้วครับ น่ากินครับ หวานฉ่ำแน่นอนครับ คือบักส้มโอลูกนี้มาจากจังหวัดชัยนาทครับ แซ่บอร่อยหวานแท้แน่นอนครับ ครับ เลือกให้ได้แบบนี้มันจั่งแซ่บครับ มันจั่งหวานครับ น้ำหลายครับ หวานฉ่ำน้ำเยอะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ